ที่ประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ในการจัดงาน เพราะเราได้รับใบอนุญาตจากทางราชการ จบ แต่พอเราทักไปส่วนตัวเลยขอโทษว่ะอย่าถึกฟ้องอะไรบุ ถือกันแล้วมันชัดเจนเนาะ
มื่นมากเลยโน้ตติดไปหอนเทียนเนาะ
ไม่อยากต้องติดกับจะมาหาลอยอะไร เมื่อยหาลอยนะการฟ้องมันติดคุกอย่าฟ้องเลยแต่มันบ่ติดคุกมันหาลอย ผ่อนจ่าย ไทยบ้านไทยเมืองเขาเลิศว่าสั่นว่ามีหมอลำฟรีมีอัน มวลซืนได้ออกไปเต้นได้ไปยาว เมื่อคืนเลิกตี 1นะเมื่อคืนนี้เลิกตี 1จะใครเดี๋ยวตี 3เนาะ บอสเป็นเพื่อนหมูโจได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวรอเอาไว้ไลน์หน้าแล้วกันเผื่อมีสปอนเซอร์เข้าแบบ เปิดประวัติชีวิตหมูโจ มาร่วมงานกับชุมชนบ้างจะได้ไม่เป็นเกียรติดำมาครับ ข่อยก็ได้สอนไปแมทนึงซะ พี่การที่พี่จะมีอะไรพี่ก็โทรมาหาผมก็ได้เบอร์ผมก็มีบนหน้าเพจอยู่บริษัทผมก็มีเบอร์โทรติดต่ออยู่ว่าน้องรอบหน้าอย่างนี้อย่างนี้นะพี่ขอได้ไหมบอกกันดีๆตัวน้าสู คืออยู่บ้านหลังมา6-7 ล้านอยู่ คือเป็นแต่ฟื้นตั้งแต่ อยู่บ้านเราบักเลิศบักงามเราบักงามนั่นนะ โอ้ โทรมา 097317139 3 0971393 inbox เพจเขาค่ายเพลงโตเกียว มาพี่เฮาว่าไปที่ละ แต่ก็สังเกตอยู่นะว่า5 ทุ่มเริ่มลดเสียงแล้วเพิ่นว่า
บัตรสิมาคุยมาดู
แต่ก็สังเกตอยู่นะว่าลดเสียง เอ้าก็สังเกตอยู่นี่
สังเกตหาผมไงเทียนที่ได้บริสังเกต
แต่มันก็อย่างที่บอกแหละว่าทุกอย่างเรามีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเราก็ไม่ต้องสนหรอกแต่เราก็ไม่อยากเป็นอะไรกับใครเราก็ทักไปเคลียร์ใจกันจบแล้วแล้วก็เขาก็ขอโทษขอโพยเรา ขอยก็ทักไปแล้ว ขอโทษนะครับพี่ผมทำอะไรพี่ไม่สบายใจหรือเปล่าเขาทักไปแบบนี้เลย บอกคำมวลสมันเลยบรรดาบอกความบอกพี่เป็นไงสวัสดีครับพี่ผมจากผู้ยันฟินแลนด์นะครับผมจะมาคุยเรื่องที่พี่โพสต์เกิดอะไรผมไปสร้างความรำคาญอะไรพี่เขาว่าอย่างไร เปิดประวัติทุกคนในบอสทำคอนเทนต์รายการเปิดประวัติทุกคนในค่ายหน่อย ว่ามีชีวิตชีวามายังไงคืออันเนี้ยว่าจะทำหลายครั้งแล้วเป็นโครงการที่เรา ได้ร่างไว้เป็นฉบับหนึ่งแต่ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่ แต่ก็พยายามที่จะทำให้ดู วันนี้ไม่เห็นน้องสแตมเลยบอส น้องไม่ได้มางานด้วยนะครับ หมวดโจก็มาแสดงละครสิ EP 20นี่ EP วันที่20นี่ EP 41นี่
19 20ลาเลย
เขาแชร์ออกแล้วจ้าตำรวจเขามันไม่ได้ล่าง่ายแบบนั้น อ๋อเขามีเขานั่นได้อยู่ วิสได้อยู่
ด้วยอำนาจ
ขอเพลงนกเจ้าในตำนานนะครับหมู่โจ โครงการยืมก่อนจ่ายทีหลังนะครับบอสครูชินจังได้กล่าว ยืมอย่าง นั่นลาเขาก็ได้ว่าเขาก็ได้สอนไปหนึ่งแมท
เส้นหน้าเจ้าสาวมาก
นั่งกับโทมากกับโทมาล่ะ ข่อยทิกไปนั่งก็ได้ฝ่าวโทมา พอข่อยใส่ข้ามหรือว่าข้ามหรือว่าฟังแล้วแบบรู้สึกปวดใจไปเลยนะ บริได้ทักไปได้ทักไปพี่เป็นไงบ้างผมไปสร้างความอะไรให้พี่ผมก็มีใบอนุญาตในการขอใช้เสียงอยู่และผมก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชน ซึ่ง ไม่ได้หมายถึงว่าผมเป็นผลประโยชน์ตัวเอง คนเดียวคันแม่ฉันเปิดเพลงฟังเพลงผู้เดียวเนี่ยบ้านฉันโลด แต่เมื่อคืนคนร่วมงานครึ่งหมื่น ทั้งตำบล นะจ๊ะ ขอโทษด้วยจ้า บอสคะ EP 41 อยากเห็นแอนบวกโจต้องทำยังไงบ้าง ซื้อบัตรคนละ5 ใบแล้วกัน ดังมากดังจนเขาจะต้องซื้อ10 ใบเลย พ่อลดเสียงสแตมลงหน่อยเมื่อคืนเสียงดังมากมวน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  หมวดโจร้องเพลงครูแอนนี่หลายเพลงแน่ ฟินมาก พร้อมซื้อค่ะท่านอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว EP 41เด้อพี่น้องลงละคร ศึกบัลลังก์นางพญามังกร ฉากเขาเริ่มหมดเด้อพี่น้องเขาบอกเลยยกเมืองจีนมาตั้งไว้ที่ โรงละครเลย หวังเฉาหมาหั่น หมู่โจคิดว่าแอนนี่ หมู่โจพ่อไก่คิดว่าหมู่โจกับแอนนี่หน้าเหมือนกันไหม คือบอก
เอียนมาเมนใส่กันยังสิล่ะเขาหน้าเหมือนกันจะตายเขานะ
กระสิว่าคือตัวสันนะ
เออ
ก็เลยคำว่าคือกับสัญญาอีกล่ะ ก็เหมือนอยู่ ฉันเพิ่งสูญให้ผัว ยายผัวฝรั่งมาไม่กี่วันฉันต้องมาสูญให้ยายในหมู่บ้านอีกแล้วนะ ไม่อยากให้สูญก็เขาก็ขอโทษขอโพยแล้วแหละ เราต้องให้อภัยคนช่วงนี้มันเป็นแบบ งานบุญงานกุศลเราต้องไม่โกรธโทษถือเคียงใคร
กดเสร็จแล้ว
โกรธเสร็จแล้วจบแล้วเมื่อคืนโกรธแล้วกินต่อ โกรธอยู่แต่ก็จะมาอีกไหม รอในกลุ่มแจกไปแล้ว5 ใบขอบคุณครับเอาหมูโจเป็นพระเอกเลย ป้า
เอาเมื่อคืนแท่นพยาบาลฟินแลนด์มาละมือนี้คืนแท่นพยาบาลฟินแลนด์มาละลองเป็นบอเอิร์นไอนะ
อยากเห็นบอสบิ๊กบวกน้องน้ำทิพย์ ได้เดี๋ยวพี่น้องก็สิเห็นบ่คือเขาว่า16จะไปหาที่พระประแดงเด้อสั่นได้ครับ พระประแดงนี่สิเป็นเลิศอยู่ เดี๋ยวจะไปเลิศ ส่งยิ้มคือกันอยู่ข่อยมักเพชรต้นตุนหัวมาขึ้นก็บอกว่าให้8 คะแนนอยู่ถ้าเต็ม10ให้8 คะแนน ว่าฟังจากเสียงคนหัวเราะข้างหน้าแล้วก็จากคอมเมนต์เรตติ้งหน้าโซเชียลมีเดีย feedback จากคอมเมนต์อะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งที่แบบว่าบ่เคยเป็นตลกมาก่อนแต่ว่าชินจังนี่หนามันมาทางนี่เป็นตะคืออยู่ดีมันบ่ขาดบ่คล่องบ่หยัง นะพี่น้อง ขันร้องเพลงยังมารุ่นแต่ว่าตลกมันกัดไปได้มันอยู่ได้เห็นพระว่ามาเยอรมัน15 16จริงไหมจริงครับ15 16เยอรมันนะครับช่วงนี้หนาวไหมเยอรมันพี่น้องช่วยเตรียมเสื้อกันหนาวไปถือเยอรมันเป็นไงเนี่ย กี่องศาเยอรมัน คอนเสิร์ตโตเกียว14ที่ประเทศฟินแลนด์เมืองเฮลซิงกิ15นี่บ่
ฮามันหรือว่า
ฮัม ฮามันฮัมมัน
ฮาน
ฮานมัน
มาฮาน
ฮัมมาน ฮัมมาน แล้วก็16อยู่ที่สนามลานม้า
ดอทมุนดอทมน
ดอทมุดดอนมน สนามม้าลานสนามม้าดอทมนเยอรมนี ป๊าด จะไปเยอรมันเหรอพี่น้องประเทศที่แบบว่า ประวัติศาสตร์ด้วยกันมากมาย แต่บอกว่าอะไร ประวัติศาสตร์นี่เขาไม่ให้เราบอกเด้เขาห้ามพูดชื่อนี้ในประเทศเขา บอสใจดีเนาะ โกรธง่ายหายเร็ว เราก็จะไปมีเรื่องกับเขาทำไมล่ะในเมื่อเราก็ไม่ได้เงิน
เดือนละ500ไง
อยากเห็นน้ำอุ่นร้องเพลงคู่ กับน้องสแตม ได้ครับเราจะจัดให้มีโอกาสจะจัดให้บึ้มบึ้ม เยอรมันทั้งฝนตกทั้งหนาวปะนะโอ้ยใหญ่พอฝนถอยได้ใส่ตัวชุดงามๆเนี่ย ห่างจากบ้าน30 นาทีเอง เอาแดนเซอร์ไปด้วยไหมบอสเมืองนอกไม่ได้เอาไปครับแต่ว่ารอบหน้าจะเอาไปอยู่
เอาไปหนึ่งคนอยู่
สองอยู่หนึ่งคนมันเต็มไปได้
บอรอบนี้เลยหนึ่งคน
อ๋อแดนเซอร์ไปอยู่หนึ่งคนอยู่ ไม่เรามีเซอร์ไพรส์กลุ่มปิด เยอรมัน14 15 16เป็นกลุ่มปิดผ่านมือถือนะครับ เพราะเรามีโชว์พิเศษที่แบบว่า
สคริปต์ใหม่ทั้งหมด
ใช่แล้วเราก็ น่าจะไม่เคยเห็นในเมืองไทยมาก่อนแบบนี้ บอกไปก่อนแล้วพันในซ้อมอยู่
จะม่วง
3 ทุ่มแล้วต้องห้องต่อเปล่าแล้ว บอสโน้ตเพชรนนตุ่นเบ้าติตัวเจ้าของ เจอกันฟินแลนด์ขอบคุณครับ ฟินแลนด์จะมีคนมาหาไหมนี่ อย่าให้เงาเด้อ วันนี้น้องบิ๊กร้องเพลงขอบคุณแฟนเพลงนะผมวันนี้ก็จะร้องนะครับ รอคุณผู้ฟัง จะทำความตัวหรือเปล่า
เขาบอกว่าเงียบๆหน่อยค่ะมาหนูนอนไม่หลับ
ผู้ นี้บ้านเจ้าอยู่ใกล้ผู้สาวมีประเด็นทุกทีคอยว่าซุ่มเจ้าเงียบมีเมียโลด ซุ่มเจ้าเงียบ คนมันมีกระแสพี่น้องอยู่ใส่กันมีกระแสบ่ล่ะพี่น้อง อยู่ไกลผู้ใดก็มีกระแสบ่ล่ะ คนเขามีเรตติ้งเนาะ นี่วันที่22เนี่ยครบรอบนี่พี่น้องครบรอบไปอะไรแล้วนี่วันที่22นี่
อืม
22 กุมภาพันธ์
เหนื่อยอะไร
อ๋อต้องไปเปิดเบิ้ง มานไฮม์15เมืองมานไฮม์เขาบอก
มานฮามอ่านว่าอะไรคะมานฮาม
มันนี่ดิมันไฮม์
มอนหกดอทหมุนดอทมุน
เลอจะไปกินมักกะโรนีแล้วฮะมักกะโรนียุโรป เลิศ มักกะโรนี and มันบด เพราะน้องมันไม่มีข้าวนะจ๊ะขอลอง น้องจะเป็นมันบด and เนื้อ and แล้วก็ท้องอืดขี้ไม่ออกป่ะนี่โอ้
เอาออกยังไปขายเลยบ่ไปดีว่านี่อย่างที่มันหาย
ออสตินจะมาดูบอสบิ๊กไมนอพนะไม่รู้ออสตินรู้จักผมหรือเปล่า ออสตินอยู่ฟินแลนด์เหรอ ออสตินไหนนี่ ออสติน
ออสตินบีเบอร์
คุณบีบอ ออสตินไม่ใช่บีบอ แอนนี่บวกโจ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะมี challenge เนาะการขายบัตรว่า1 วันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ละคู่ ถ้ามียอดตามนี้จะได้ร้องเพลงคนพวกคนเหล่านี้จะมีเพลงร้องคู่กันเขาจะคู่กันล่ะ แม่คุณยโสจะรอที่เยอรมันนะจ๊ะ โอเคแม่ผมเล่นเยอรมัน15 16เลยแม่ ผมเล่นเยอรมันวันที่15 16เลย ที่ดอร์ทมุนด์กับมานไฮม์ดอร์ทมุนด์กับมานไฮม์
ไม่รู้
12 22 กุมภาพันธ์นี่ใช่ไหม ครบรอบวันโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ได้หรอมัน
เป็นเพลง
มีผัวฝรั่ง ลืมดินโจมาบอก FC เร็ว เขาบอกนี่เร็วๆนี่มาขายบัตรนี่เร็ว คันโจขายบัตรได้เมื่อนี้สิได้เขาคุมปีน้ำพี่น้องเร็ว1,000 ใบ เร็วๆขายบัตร1,000 ใบที่จะได้เข้ามาแสดงด้วย เฮ็ดอาชีพเสริมตัวมาหาเป็นนักแสดงตัว หาจารย์จุดอยู่หัน
ผมจะไปเป็นดาราขอนแก่นแล้ว
ตลาด ไปกินแกงอยู่ที่ขอนแก่น
<laughs> สวัสดีครับ กินแกงยังก่อน
แกงเนี่ย
เห็นละโง่
แล้วมันขึ้นได้ดอกแค่ฉัน
22
เอาเข้าไปกางเกง
บึ้ดจำบึ้ดจำเพลงมันดีแล้วเปลี่ยนเพลงอื่น
เจ้าบ๊อบไม่ได้ปัก ตัวนี้บ่
นี่ ไง